พี่น้องเอ๋ย อันว่าบุญบุญนี้ บ่มีไผปันแจก มีแม้นแหกเคิงไว้ คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม บ่ฮ้อนไปอิ่มท้องเขาผู้บ่ได้กินพุ้นแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปแล้วนะครับ ก่อนที่จะสรุปคลิปนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ ไปเที่ยวที่บ้านลุงพลก่อนนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ติดตามที่บ้านลุงพลได้เลยครับ
ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่แฟนคลับลุงส่งมาให้นะคะ สำหรับคันนี้ส่งมาให้หลายเดือนแล้วเนาะ เนี่ยคันนี้ค่ะ ที่แฟนคลับส่งมาให้ลุงหลายเดือนแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเลขทะเบียนเนาะ อ๋อ 996 996 ขามทะเลสอติดตามอยู่ สวัสดีนะคะ <laughs> จ้าค่ะ
กินข้าวกับอีหยังเฮ้ย
ไม่ใช่ช่อง 7 มั้งแอด ช่อง 36 หรือเปล่า อ๋อ ช่อง ได้ข่าวว่าป้าแตนจะไปเงาเสียงของต่ายอรทัย อ๋อ เหรอคะ โอเคค่ะ ติดตามตอนต่อไปนะ อ้าว เหรอคะ แอดเจอละ แอดเจอพี่ชายลุงละ โอ้ วันนี้น้ำเต็มค่ะวันนี้ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่มาแล้วเหรอ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่มาแล้วเหรอ หรือยัง อ้าวนะ อ๋อ อะไรนะ เขาบอก 996 ใช่ไหม ไม่จำเลย 9 สามตัวแล้วก็ 6 น้องแฟนคลับลุงเลยรู้ดิ เราไม่รู้เลย คอมเมนต์มาเต็มเลย อ๋อ โอเค
ไปซื้อเลข
งวดที่แล้วมันออกทั้งทะเบียนบ้านทั้งมอเตอร์ไซค์คันเก่าเนาะ งวดนี้เขาก็แบบอึ้งกัน
โอ้ ได้สิกินข้าวเที่ยงกับหยังเนาะ
ส้มตำเลยเด้อ หอม โอเคนะคะ ตอนนี้รัชนีก็ถามลุงแล้ว ถามพี่ชายลุงแล้วว่า เออ มาแล้ว นั่นแหละ อย่างที่เขาคอมเมนต์กันนะคะ 9996 นั่นแหละค่ะ มาแล้ว แต่ว่าลุงยังไม่มีเวลาติดเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ กล้วยก็มีหลายราคานะคะ มีทั้งแพงทั้งถูกอะค่ะ คึกคักยามเช้าค่ะ คึกคักยามเช้า หนึ่ง
สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาสรุปหวยกันที่บ้านลุงพลเลยนะครับ ในงวดวันที่ 16 เดือนกันยายนนะครับ ปี 2563 นะครับ สำหรับตัวเลขตัวแรกนะครับ นั่นคือตัวเลข 374 ครับ 374 ส่วนตัวเลขที่ 2 นะครับ นั่นคือ 757 สำหรับตัวเลขตัวที่ 3 ครับ นั่นคือ 105 ตัวเลขตัวที่ 4 นะครับ ก็คือ 760 ตัวเลขตัวที่ 5 ก็คือ 210 สำหรับตัวเลข 2 ตัวนะครับ ตัวเลข 2 ตัว จะเป็นตัวล่างหรือเปล่า ก็มี 47 99 11 53 และส่วนอายุลุงพลนะครับ งวดนี้ก็อย่าได้วางใจนะครับ นั่นคืออายุ 44 ปี นั่นเองนะครับ ลุงพลอายุ 44 ปีนะครับ ก็สำหรับแฟนคลับลุงพลนะครับ ก็อาจจะมีเฮนะครับ งวดนี้จะเข้าอายุลุงพลไหม หรือว่าจะออกตัวอื่นนะครับ หรือจะออก 99 ดี สุดท้ายนี้ก็ขออัญเชิญบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับ จงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกๆท่าน จงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ